สมาชิกคะ อัดท่าดิบ พัทยา จังหวะแซมบ้ามีสี่แปดเราจะเต้นสองด้านคือด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เท่านั้นขอขยับกายนะคะ เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยนะเริ่มแปดแรกนะเอาขาไว้อย่างนี้ แปดแรกเลยนะคะหนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สอง หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดเอาละคราวนี้แปดที่สี่เราจะเปลี่ยนทิศแล้วนะคะเอาขาขวาวางหนึ่ง สองไปข้างหน้าสามและสี่หันกลับห้า หก เจ็ดและแปดเริ่มใหม่ค่ะหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดแปดที่สอง หนึ่งและสอง สามและสี่แยกขวาห้าและหกเจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่ง สอง สาม สี่เฉียงห้าและหกเจ็ดและแปดเปลี่ยนทิศหนึ่ง สองสามและสี่กลับหลังหันไปเต้นทิศนู้นห้า หกเจ็ดและแปดแล้วก็เริ่มใหม่จบค่ะ